สวัสดีจ้าพี่น้อง กำลังจะไปในเมือง ไปรษณีย์มาพ่อใหญ่ไปหาหมอเมื่อนี้แม่น้อยสิไป อีกเมืองหนึ่งนะคะ ไปจัดการโทรศัพท์นะคะ ไปรอบนั้นมันบ่แล้ว กำนัดไปใหม่เมื่อนี้วันจันทร์แม่น้อยหยุด อาทิตย์นี้แม่น้อยหยุดสามวัน พอดีพัสดุมากก็ได้รับพัสดุก่อน อันนี้คืออะไร อ๋อ ใบเสร็จ อันนี้คือ แอสตาซันทีนนะคะ แอสตาซันทีนที่กิน คุณสมบัติและคุณประโยชน์เยอะมาก ที่สำคัญคือ พวกที่เป็นมีปัญหาเกี่ยวกับท้อง หรือว่า พวกกระเพาะ แล้วก็ อ่า รอยเหี่ยวย่น อุ้ยหลายอย่างเบาหวานอีหยังหลายๆอย่างค่ะ แล้วก็ป้องกันการอักเสบของกล้ามเนื้อ เกี่ยวกับระบบกล้ามเนื้ออีหยังพี่น้องลองพิมพ์คำว่าแอสตาซันทีนเข้าไปในเย็น Google นะคะ มันสิบอกคุณสมบัติดีมากนะคะ แล้วก็แม่น้อยกินเพื่อปรับผิว กระฝ้าหน้าด่างดำแล้วก็รอยเหี่ยวย่นนะคะแม่น้อยกินไปแล้วแม่น้อยจะเบิ่งอันที่แม่น้อยสั่งมาจากเมืองไทยเนาะ แป๊บนึงพี่น้องหาขวดก่อน แอสตาซันทีน นี่แล้วเอาขวดไปไว้ไหนบัดนี้ อ้าว นี่ แม่น้อยกินแล้วนะแม่น้อยเริ่มดีขึ้นค่ะ แม่น้อยกินแล้วนะแม่น้อยเริ่มดีขึ้นนะคะ หน้ากำลังผัด แต่ว่าถ้ากินแอสตาซันทีนบ่ว่าสิเป็นบริษัทหยังก็แล้วแต่เด้อค่ะ มันใส่ความอ่า อ่า ประมาณสี่อาทิตย์ต้องทำใจ มันสิไป จับอนุมูลอิสระที่มีสารตกคงตกค้างอิหยังขึ้นมานะคะ นี่เห็นบ่มันสิเป็นจังซี่ แล้วก็มองได้ที่เป็นจุดด่างดำนะคะ จุดด่างดำมันก็จะขึ้นเป็นพื้นสีแดง แล้วมันก็สิพัดโคดอ่าเขาเอิ้นหยัง มันก็สิพัดผิว มันก็สิหายไป แล้วตรงใดที่มันสิรักษา มันก็จะเป็นพื้นแดงจังซี่นะคะ แล้วก็จะหายไป แล้วก็สีก็สิปรับนะคะ ระดับสีก็สิปรับรอยเหี่ยวย่นอีหยังต่างๆเนาะ นี่ พี่น้องแอสตาซันทีนบ่จำเป็นต้องกิน บ่จำเป็นต้องเลือกยี่ห้อ กินยี่ห้อใดก็ได้ที่เหมาะกับเฮา ครั้งแรกแม่น้อยกินเป็นแอสตาซันทีนหกอ่า หก เอ็ม จี เขาเอิ้นหยัง เอ็ม จี มิลลิกรัมบ่หกมิลลิกรัม กินสองเม็ดต่อวัน ที่แรกกินเม็ดหนึ่งวันนี้ก็ได้มากินสองเม็ดให้มันได้ผล ให้มันได้ผลดีขึ้นเนาะวันนี้ตัวนี้มันจะเป็นที่ว่ามาจากอาหารทะเลค่ะ ที่นี่แม่น้อยแพ้อาหารทะเลบางอย่าง แม่น้อยก็เลยเปลี่ยนเพราะมันเบิดกระป๋องนี่เนาะใกล้จะเบิดแม่น้อยก็เลยสั่ง ซื้อของยี่ห้อหยังของประเทศใดจังหวัดใดก็กินได้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า อัน astaxanthin มันก็รักษาระบบเดียวกันนี่แหละแต่ว่าตัวนี้แม่น้อยก็เลยเปลี่ยนเป็น วีแกนหรือว่าพวกที่มาจาก ธรรมชาตินะคะ แม่น้อยเปลี่ยนเป็น green food เนาะมันจะเป็นภาษาอังกฤษเป็น green food หรือว่าถ้าเป็นภาษาบ้านสวีเดนก็จะเป็นวีแกนหรือว่าวีแกนเนาะ กระปุกหนึ่งร้อยยี่สิบเม็ดค่ะแต่ว่าตัวนี้ความเข้มข้นมันอยู่ที่ มันเป็นออร์แกนิกค่ะตัวนี้แม่น้อยสั่งมา เขาให้กิน วันละสองเม็ดค่ะ เขาให้กิน วันละสองเม็ด วันละสองเม็ดกระปุกนี่แม่น้อยมีอยู่ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบเม็ด วันละสองเม็ดก็สิได้สองเดือนแม่น้อยสั่งมาสองกระปุกนะคะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งก็จะกินให้เบิ่งตรงนี้เลย ถ้าจะถ้าจะให้ได้ผลดีที่สุดคือตื่นเช้ามา กินหลังอาหารเช้าหรือกินถ้าพี่น้องว่ากินอาหารเช้าอาจจะเป็นชากาแฟก็จังกินตามไปเลยเนาะแล้วก็ กิน กินก้อนออกออกไปเจอแดดนะคะตัวนี้จะเป็นวีแกนนะคะหรือว่าเป็น green food นะคะเป็นเม็ดสีเขียว ผลิตภัณฑ์แต่ละอันมันจะบ่คือกันค่ะตัวนี้เป็นของประเทศ ใช่ละ ใช่ละบัดนี้ตากระแห้งบอดบอด เซเว่นซัน เซเว่นซันนี่มันเป็นของประเทศหยังพี่น้องก็กัน หาประเทศพี่น้องเบิ่งบ่เห็นได้บัดนี้ เดี๋ยวเด้อ ตาก็แห้ง นี่บินคือบ่เขียนว่ะ มันเขียนแต่ Svensson Health Product แล้วก็ จำประเทศบ่ได้แล้วพี่น้อง อ้าว จำประเทศบ่ได้ฟาดเลยหาน้ำก่อน กินวันละสองเม็ดค่ะ ของประเทศสวีเดนก็มีนะสำหรับ astaxanthin วันละสองเม็ดก่อนออกไปข้างนอก ก่อนที่เราจะออกไปเจอแสงแดดถ้าดีที่สุดก็คือกินตอนเช้านั่นแหละจ้ะ ถ้าจะให้ได้ผลที่สุดคือกินหลังอาหารเช้านะคะมันจะทำการดูดซึมได้ดีที่สุดเท่าที่แม่หน่อยทดลองกินมานะคะแล้วก็ ศึกษา ศึกษามา อันนี้กับข้าวเฮ็ดแล้วมื้อเช้านี่เฮ็ดเตรียมไว้เพราะว่าต่อไปเฮ็ดงานอังคารพุธพฤหัสศุกร์แล้วก็หยุดวันเสาร์วันอาทิตย์ไปเฮ็ดงานก็เลยเฮ็ดเตรียมไว้แล้วบ่ได้ไปเข้าตู้เย็น ส่วนอันนี้คืออะไร เอาม้วนเดียวฉาดเดียวให้จบไปโลดเนาะ อ๋อ อันนี้คือแก้วที่แม่น้อยสั่งมากิน สั่งมากินน้ำมา โอ้ยมันฝาหน่อย สั่งมาใส่น้ำไว้กิน ฝาหน่อยอีกเหมือนเดิม ฝาหน่อยนั้นปิดบ่ได้เพราะว่าแม่แม่น้อยซื้อคอลลาเจนมามันเป็นแบบ อันนี้ก็เป็นคอลลาเจน ของเกาหลีนะคะ อันนี้เป็นคอลลาเจนของเกาหลี มันจะเป็นแบบว่าใส่ขวดน้ำนะคะ เนี่ย ขออนุญาตปีนปีนเห็นเห็น ตั้งมาแล้วมันฝาน้อยมันเอาเข้ากันบ่ได้อีกคือเก่านี่ เมื่อนั้นเอาขวดเป๊ปซี่มาลองพี่น้องเบิ่ง นั่นมันใส่บ่ได้มันต้องฝาใหญ่กว่านี้ โอ้ยปีนก่อน ขวดน้ำลูกไส้ตัวใหญ่ใส่ได้บ่ ใส่เบิ่ง เออขวดน้ำลูกไส้ตัวใหญ่ใส่ได้พอดี สั่นข่อยก็จะยืด จะยืดของเจ้า แม่นบ่ล่ะหมุนได้พอดีบ่ ไม่สิมันหมุนไม่ได้มันยึดไม่ได้สิ กูเล่นสิโต๊ะกะอี้ตายห่ามาสู มันหมุนไม่ได้อ่ะ ของลูกเพิ่นก็บอกกลับบ้านเลยมันก็มาเทียดีเลย อันนี้ผัดใหญ่ไปพอดบ่ เอ้ยบ่มีอันพอดี โนโนไม่มีอันพอดีเลย เอบีบีมันใส่น่ะมันใส่ในขวดน้ำไทยน่ะ ขวดน้ำกินไทยน่ะพอดีเป๊ะบัดเอามาใส่ขวดน้ำสวีเดนใส่บ่ได้ที่จริงมันหมุนฝาปิดแล้วมันสิกดจึ๊กลงไป มันจึกบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง นี่คือขวด ขวดน้ำมาเสียมาใส่วิตามินโอใส่คอลลาเจน เขย่าเขย่ากัน ว่าสิเอาใส่คอลลาเจนเวลาไปพุ่นไปพี่เออเพิ่นใส่บ่ได้ปิดฝาบ่ได้ก็บ่ได้สำคัญดอกพี่น้อง กดคอลลาเจนลงมาใส่ในนี่เลยก็ได้ เอาบ่ได้ไม้เปิดน้ำเย็นใส่ก่อน แต่ว่าน้ำเนี่ยต้องใส่ไว้ประมาณ ไม่เต็มขวดนะ จริงๆมันต้องกดฝาตัวนี้ปึ้งมันก็สิลงกันเฮาปิดฝาได้อันนี้ปิดฝาบ่ได้เฮาก็ต้องแกะ แกะแล้วเทเอา เป็นคอลลาเจนแม่น้อยกินเกี่ยวกับความงามค่ะ มันจะมีทั้งหมดห้าตัวแม่น้อยสั่งแบบความงามกับอ่า สีเขียวมันสิเป็นเกี่ยวระบบย่อยเนาะระระบบใหญ่ระบบลำไส้ กระเพาะท้องไส้เฮานี่ สีชมพูสิเป็นความสวยงามแล้วก็สิมีสีอื่นอีก ทั้งหมดมันหาสีอ่ะแต่มันเป็นของเกาหลีนะคะ กินค่ะ กินทุกอย่างที่มันสวยงาม แต่เท่าที่แม่น้อยกินแอสตาซันทีนมากนะคะ รู้สึกว่าผิวลื่นมาก นี่ค่ะ ก็จะเป็นน้ำ เยลลี่กินง่าย อันนี้รสพัน รสพันรสพัน มาขวดมันมันน่ะหักเวลาเข้าไปคุณมาพี่ มัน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 เอาฝาปิดบ่ได้คือเมืองไทยกับบริซีเรียสใส่การเทเอาก็ได้พี่น้อง นี่ขวดมันน่ารักเวลาเราไปนู่นไปนี่เนาะหรือเวลาไปตั้งอยู่หม่องเฮ็ดงาน ตรงแคชเชียร์ตรงเก็บเงินก็จะได้น่ารักน่ารักสวยๆเนี่ย กินง่าย เตรียมแล้วเด้อค่ะ อันนี้ก็คือโปรตีน การกินของแม่น้อยนะ ซื้อมานะกินจริง กินเอาจริงเอาจังที่นี้กับสุขภาพช่วงนี้ ช่วงนี้เพิ่นกำลังตามหาไหปลาแดกพี่น้อง เพิ่นกำลังตามหาไหปลาแดกเพิ่นก็คิดว่าเพิ่นสิใส่ได้เพิ่นกระด้านสร้างไม้ละส่งเพิ่นสิใส่ได้บ่มันคือเงาหามันแท้ โอ้ยเงารากดินเพิ่นสิใส่ได้ติ ใส่น่ะใส่ได้อยู่ แต่ว่าคือเงาแท้เป็นกางเกงแบบเซ็กซี่เซ็กซี่ซีทูนั่นแหม เห็นเนื้อข้างใน ตัวละหกสิบเก้าโคนแต่ว่า มันคือเงาแท้ มันเงาลากขาผุนขนาดใส่เกิบสูงก็ยังลากอยู่ ขามันเงาเกิน <coughs> คันตัดมันก็สิบ่งามได้บาด ผ้าดีพร้อมตัวละเจ็ดสิบเก้าโคนเพิ่นจะมาว่าเธอใส่ เซ็กซี่เซ็กซี่เพิ่นมา ข้างในมันจะเป็นทรงขาสั้น ตัวอื่นมันก็จะเป็นแบบนี้ โชว์เนื้อค่ะ โชว์เนื้อ เป็นเด้กำลังตามหาไฮปลาแดกเพิ่น เก็บไปก่อนใส่แท้แน่นอน ไว้ใส่เวลาอยากไปเที่ยวไปพงไปผับไป ชิวๆเชิลๆเพิ่นมา ซื้อมากองซื้อมากองอีกแล้ว ซุ่มนี่ใส่จริง ซื้อมากองอีกเหรอ นี่ เรียบร้อย อันนี้สั่งยาสระผม ที่แม่น้อยเฮ็ดใหม่นี่เป็นยาสระผมมิ้นเชคนะคะ ควบคุมโทนสีสีหม่นประกายประกายม่วง ต่อไปแม่น้อยก็จะใส่ยาสระผมยี่ห้อนี้ไปตลอดบ่แม่นยาสระผมแบบที่สระแล้วเปลี่ยนสีคืออันแรกที่ซื้อมานะคะ อันคนละอย่าง เดี๋ยวจะลงคลิปให้เบิ่งค่ะ แม่น้อยยังถ่ายคลิปยังบ่แล้ว มื้อนี้ว่าสิไปตัดผมนำผมบ่เป็นทรงผมสั้นนี่ไม่ได้ยาวมาแล้วนี่บ่เป็นทรงเฮ็ดเปิงเลิงปังลางเนาะพี่น้องเนาะ การเข้าสมาคมผมสั้นแล้วนี่มันออกยากจริงๆเอาทิ้งไว้นี่เพราะยังกะสิหายแล้วบัดนี้ไปแล้วบัดนี้ได้เวลาละ อุ้ยสุดเอื่อยให้มากกะยาวอีหลี จกจนลามสุดนี่ก็ลามลงพื้นบ่ได้พี่น้อง สุดเอื่อยให้กะยาว อันนี้ส่งมากครับ น้องบีบีไปละค่ะเดี๋ยวไปจัดการโทรศัพท์ก่อนนะคะรักนะจุ๊บจุ๊บ